สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาตอบคอมเมนต์นี้กันนะคะ มารับผมหน่อยครับ ต้องพูดอย่างไรนะคะ เราก็ต้องดูประโยคว่าคนที่ไปรับเรานะคะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ชายนะคะ ประโยคนี้จะพูดว่า בוא לאסוף אותי แบบสั้นๆเลยนะคะ ซึ่งจะใช้ประโยคนี้กับเพื่อนสนิทหรือคนที่เรารู้จักมักคุ้นเคยกันนะคะ ถ้าผู้หญิงไปรับนะคะ เราก็ต้องพูดว่า בואי לאסוף אותי นะคะคำว่า לאסוף ก็คือมารับนั่นเองนะคะ แต่ถ้าจะให้ประโยคดูแบบสมบูรณ์หรือดูสุภาพมากมากขึ้นนะคะ เราจะพูดว่า אתה יכול לבוא לקחת אותי นะคะ อันนี้กรณีที่ขอร้องให้ผู้ชายนะคะ มารับเรานะคะ ในประโยคที่จะให้ผู้หญิงไปรับนะคะ เราก็จะต้องพูดว่า את יכולה לבוא לקחת אותי นะคะคำว่า יכול หรือ יכולה แปลว่าสามารถนั่นเองนะคะคำว่า לבוא ก็คือมานะคะ לקחת ก็คือ รับนั่นเองค่ะ